สำหรับเทพสำราญมาหรือยัง ขอเสียงกองเชียร์เทพสำราญด้วยค่ะ ป้าดคนพี่น้องมาเบิดหมู่บ้านนะคะเทพสำราญ ลำดับต่อไปนะคะขอเสียงกองเชียร์จากผือหมู่สิบเก้าค่ะผือหมู่สิบเก้าอยู่ไหนคะ โอ้โห กองเชียร์ที่กินกันไม่ลงจริงๆค่ะสำหรับรายการตามสูติบัตรที่ศูนย์ศูนย์สองนะคะสำหรับเทพสำราญและผือหมู่สิบเก้าค่ะ
เอาละครับรายการที่สองถ้าพร้อมแล้วนะครับไปยังจุดสตาร์ทพร้อมที่จะปล่อยตัวเลยนะครับอาจารย์วิชัยครับ
กรรมการที่จุดปล่อยตัวมีท่านใดบ้างคะท่านสทวงวัดว่าขอให้ให้ข้อมูลสำหรับกรรมการปล่อยตัวของเราด้วยค่ะเพื่อเป็นการให้เกียรติท่านคณะกรรมการที่จุดปล่อยตัวค่ะ
ก็มีนะครับอาจารย์วิชัยปทุมชาตินะครับจาก การศึกษานอกเรียนครับอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ฝีพายหนึ่งท่านนะครับสามารถลงเรือได้ลำเดียวนะครับ ถ้าลงสองลำแล้วมีการประท้วงเนี่ย ผมจะไม่รับผิดชอบนะครับ ฝีพายหนึ่งฝีพายสามารถลงได้ลำเดียวนะครับ ลงได้ทีมเดียวนะครับ ห้ามลงสลับกันนะครับ ถ้าลงสลับกันแล้วถ้ามีการประท้วงเนี่ย ผมกลัวมันเกิดปัญหาไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อเขารอบไปลึกๆอ่ะ ใครก็อยากได้นะครับ พยายามรักษาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะเพื่อเป็นความชัดเจนนะคะสำหรับฝีพายนะคะท่านลงแข่งขันสำหรับทีมไหนแล้วนะคะท่านลงได้เพียงหนึ่งทีมเท่านั้นนะคะหากท่านแข่งให้กับทีมอื่นแล้วมาขยับมาอีกทีมที่สองนะคะถือว่าทำผิดกติกานะคะปรับแพ้ในทันทีค่ะ
เอาละครับรายการที่สองกำลังเข้าจุดสตาร์ทแล้วครับครูโอครับ ร่องน้ำที่หนึ่งครับเทพสำราญร่องน้ำที่สองผือหมู่สิบเก้า
ค่ะสำหรับการแข่งขันของเรานะคะสำหรับร่องน้ำที่หนึ่งและร่องน้ำที่สองนะคะจะมีสัญลักษณ์ตรงกลางเพื่อแบ่งร่องน้ำอย่างชัดเจนนะคะและนอกจากนั้นค่ะระยะทางที่ใช้ในการแข่งขันเป็นระยะทางเท่าไหร่คะท่านสทวงวัฒน์คะ
ประมาณสี่ร้อยเมตรครับครูโอครับ
ค่ะเป็นการแข่งขันแบบแรลลี่นะคะชนะกันด้วยสกอร์สองต่อสามค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
เอาละครับตอนนี้เรือกำลังจะออกแล้วครับเข้าที่แล้วครับ เข้าที่ครับเอาละครับ กำลังจะปล่อยตัวแล้วครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ ร่องน้ำที่หนึ่งครับเทพสำราญครับร่องน้ำที่สองผือหมู่สิบเก้าครับ
วันนี้เทพสำราญนะคะฝีพายทั้งแปดฝีพายใส่เสื้อสีอะไรคะท่านสทวงวัฒน์คะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินครับดูไกลๆครับ
ค่ะสำหรับผือหมู่สิบเก้าเสื้อสีอะไรคะ
มองไม่เห็นเลยครับอาจจะเป็นสีแดงแล้วครับผมดูแล้วครับ
ค่ะ พร้อมแล้วนะคะเราตัดภาพไปที่จุดปล่อยตัวได้เลยค่ะ
เข้าที่ ระวัง เรือจะออกแล้
แล้ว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 
ว เอาละครับอย่ากระพริบตาครับรายการที่สองครับใครจะชนะครับครั้งที่หนึ่งระหว่างเทพสำราญกับผือหมู่สิบเก้า เขาขึ้นหน้าออกแท้ เรือใกล้จะออกแล้ว
กุ้งหอยปูปลานี่ระวังให้ดีเลยนะคะสำหรับรายการที่ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
เอาละครับเรือออกแล้วครับครูโอครับยังคู่ขี้ยังสูสีครับเทพสำราญครับเหนือมานิดๆครับตามมานิดๆครับผือหมู่สิบเก้าครับใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะเข้าเส้นชัยนะครับแข่งแบบสองในสามเอาละครับผือผือนำมาแล้วครับหมู่สองครับผือนำมาแล้วครับหมู่อ่าล็อกน้ำที่สองครับตามมาด้วยเทพสำราญครับเอาละครับตอนนี้ดูไม่ออกครับยังคู่ขี้สูสีครับตอนนี้เทพสำราญหนีมาแล้วครับหนีมาแล้วครับเทพสำราญขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ครับตามมานิดๆผือหมู่สิบเก้าเทพสำราญเทพสำราญผือสิบเก้าเทพสำราญเทพสำราญผือหมู่สิบเก้าเอาละครับโอ้โหครับ
มาแล้วค่ะสำหรับเทพสำราญนะคะพายค่ะพายค่ะมาค่ะ ผือหมู่สิบเก้าตามมาติดติดค่ะตีฝีพายรัวๆนะคะกุ้งหอยปูปลาตอนนี้แตกกระจายแล้วนะคะพี่น้องเราค่ะเทพสำราญค่ะ
เอา เอาละครับ การจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ครับเทพสำราญนำมา เข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
ว่าอย่างไรสำหรับผือหมู่สิบเก้าตามทันไหมตามทันไหม
โอ้โห
มาแบบชิวๆนะคะสำหรับเทพสำราญค่ะเก็บหนึ่งคะแนนสำหรับรอบแรกนะคะ
เข้าเส้นชัยครับเทพสำราญนำโดยผู้ช่วยสุทนหมื่นคงครับ
ค่ะอยู่ไหนคะผู้ช่วยทุกคนอยู่ไหนคะ
ยกขึ้นหน่อยครับผู้ช่วยสุทนครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่นะคะสำหรับรอบแรกค่ะเก็บคะแนนไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเทพสำราญนะคะและเป็นกำลังใจให้กับผือหมู่สิบเก้านะคะ
ยังมีโอกาสครับครูโออีกรอบหนึ่งครับอีกเที่ยวหนึ่งครับสำหรับผือหมู่สิบเก้ายังไม่ตกรอบนะครับครูโอครับ
ยังค่ะยังมีโอกาสนะคะ อ้าวเอาหน่อยค่ะเอาหน่อยค่ะสำหรับผือหมู่สิบเก้านะคะเป็นกำลังใจให้กับฝีพายทั้งแปดท่านของเรานะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะเทพสำราญที่ส่งสัญญาณให้
กำลังจะ ไปถึงจุดสตาร์ทแล้วครับการปล่อยตัวในเที่ยวที่สองนะครับในรายการแข่งขัน ศูนย์ศูนย์สอง ครับคุณโอครับ
เป็นกำลังใจให้ผือหมู่สิบเก้าด้วยนะคะฝีพายทั้งแปดต้องเร่งเพื่อที่จะเอาคะแนนในรอบที่สองนะคะถ้าผือตีเสมอได้จะมีการแข่งขันในครั้งที่สามค่ะแต่ถ้าเทพสำราญเก็บแต้มได้ในรอบนี้ค่ะท่านผอ.ค่ะปิดจ็อบเลยค่ะ
ก็คงจะชนะสองในศูนย์สองสองต่อศูนย์นะครับ
ค่ะ
แต่ต้องถือหมู่สิบเก้าครับจะต้องเร่งฝีพายครับในเที่ยวที่สองนี้ครับ
ค่ะตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะเราทั้งสามท่านนะคะ ส่งท่านไปที่จุดปล่อยตัวนักกีฬาสำหรับท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ
เอาละครับกำลังจะเข้าที่นะครับในการแข่งขัน เที่ยวที่สองของรายการ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับสำหรับเที่ยวแรกนะครับก็ชนะเก็บไปหนึ่งแต้มนะครับเทพสำราญนะครับส่วนเที่ยวที่สองนี้ถ้าผือนครแพ้ก็ตกรอบนะครับก็ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ครับโอ้
ค่ะตั้งหลักใหม่ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคุ้งน้ำระดับน้ำในปีนี้นะคะสำหรับตำบลพระลับของเราค่ะพี่วงวัฒน์ปีนี้ถือว่าน้ำหลากนะคะหนูเพิ่งมาปีแรก
ก็ ถือว่าน้ำปีนี้ก็โดยการบริหารนะครับของท่านนายกพงศ์ธรพิสารพิทักษ์กุลนะครับก็บอกว่าน้ำเราอยู่ในภาวะปกตินะครับแล้วก็ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาครับโอ้ครับ
ค่ะเป็นภาพที่สวยงามต้องขอชื่นชมทางผู้จัดนะคะสามารถจัดแต่งสถานที่แข่งขันในคุ้งน้ำแห่งนี้ให้เป็นบิ๊กคาร์นิวัลนะคะมาถึงตอนแรกนี่เราว้าวเลยนะคะสวยจริงๆอ่ะรีบบันทึกภาพเลยนะคะ
ครับในปีนี้ครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ การแข่งขันเรือพายของพวกเราครับก็เพิ่งผมเพิ่งเคยมา ที่นี่เป็น
เพิ่งเคยมาเหรอคะ
เป็นครั้งแรกครับก็สุดยอดครับท่านสทพงศ์วัฒน์ครับ
ครับก็อยากให้มาชมมาดูว่าพระลับเรามีประเพณีอะไรบ้างครับโอ้ครับจะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะวันนี้ทีมประชาสัมพันธ์จากอบจเขตหกนะคะเราเบรกงานที่อบจเขตหกเพื่อมาช่วยงานในครั้งนี้นะคะโดยคำเชิญชวนและการให้เกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะสำหรับพี่สทวงวัดของเรานะคะ เราเบรกงานที่อบจเขตหกในฟุตบอลภาคเช้าทั้งสี่คู่นะคะเพื่อส่งผู้บรรยายทั้งสองท่านมาช่วยงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ถือว่า ปีนี้ครับพวกเราได้ชมได้เชียร์ครับ การแข่งขันเรือพายที่สุดยอดครับ ทราบว่าในการแข่งขันครั้งนี้นะครับมี ทีมที่มาจากทางอื่นด้วยนะครับก็ถือว่าเราจะได้ชมนะครับที่การแข่งขันที่มาตรฐานนะครับที่มาตรฐานขึ้นนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคณะกองเชียร์ที่มีเครื่องเสียงนะครับเวลาปล่อยตัวนักกีฬาแล้วนะครับให้ท่านดีนะครับเครื่องเสียงของท่านด้วยครับเพื่อที่เอาละครับเรือออกแล้วครับผู้โอครับ
มาแล้วค่ะสำหรับผือหมู่สิบเก้าจะอยู่คุ้งน้ำฝั่งซ้ายร่องน้ำที่หนึ่งนะคะร่องนี้คือทำผลงานได้ดีค่ะตีฝีพายรัวๆเลยนะคะกุ้งหอยปูปลาแตกกระจายเลยค่ะสำหรับผือหมู่สิบเก้ามาค่ะผือหมู่สิบเก้ามันยากทำไมค่ะ
เอาละครับตอนนี้นำมาแล้วครับสำหรับเทพสำราญครับ
เทพสำราญค่ะ
ตามมาด้วยผือหมู่สิบเก้าเทพสำราญเทพสำราญผือหมู่สิบเก้าครับท่านโทครับ
เทพสำราญโอ้โหมาแล้วค่ะ
เอาละครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วครับเอาละครับเหลือประมาณร้อยเมตรสุดท้ายแล้วครับใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับสำหรับเทพสำราญครับ
ตีเข้ามาค่ะผือหมู่สิบเก้าตีฝีพายเข้ามาค่ะตีรัวๆค่ะผือสิบเก้าผือสิบเก้าผือสิบเก้าโอ้โห
ครับโอ้โห
สำราญเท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 สำราญ
เอาละครับเทพสำราญเทพสำราญผือสิบเก้าผือสิบเก้ากำลังจะเข้าเส ชัยแล้วครับเทพสำราญผืนสิบเก้ากำลังเดินทาง
ผือสิบเก้ามาเลยค่ะโอ้โห
โอ้
เก็บแต้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทพสำราญค่ะเก็บคะแนนในรอบที่สองนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้ารอบของเราสำหรับเทพสำราญเย
สู้ เอาครับ
้
เข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วครับสำหรับทีมเทพสำราญสำหรับผืนสิบเก้าครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับปีหน้าเอาใหม่ครับปีหน้าเอาใหม่ครับโอเคครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผือหมู่สิบเก้านะคะฝีพายทั้งแปดท่านคุณยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ถือว่าชนะไปครับสองต่อศูนย์ครับในคู่ที่สองครับ
โอ้โหตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นณตอนนี้กุ้งหอยปูปลานี่ตายเยอะเลยนะคะสำหรับคุ้งน้ำนี้นะคะ
เทพสำราญก็ เทพสำราญก็เข้าสู่ในรอบแปดทีมสุดท้าย
ครับแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ก็ขอชื่นชมครับชื่นชมสปิริตของ
ค่ะ
ผือหมู่สิบเก้าครับ
ผือหมู่สิบเก้าค่ะ
แต่ผลงานเป็น
ตัดเข้าสู่ รายการที่ศูนย์ศูนย์สามเลยนะคะ
ตอนนี้กำลังวอร์มครับกำลังวอร์มอยู่
ระหว่างเท้าคำไหลสองนะครับเสรีรวมยานะครับเท้าคำไหลสองยังไม่ได้มาส่งเอกสารนะครับมายังจุดรายงานตัวด้วยนะครับ สำหรับทีมเท้าคำไหลสองนะครับ
สำหรับทีมเรือนะครับที่รายงานตัวเสร็จแล้วให้ไปยังจุดสตาร์ทเลยนะครับ